ตำรวจวิสามัญฆาตกรรมพ่อค้ายาเสพติดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหลังใช้ปืนยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ขณะนำหมายศาลบุกจับที่บ้านขณะที่ตำรวจบาดเจ็บสามนายครับ
คุยกัน
ไป
นี่นะ นี่ลุงอะไรนี่ตามอะไรกันมา
ไปถึง
นี่ก่อนที่ผมมาตาม สารสั่งนะ
อยู่ไง
นี่ผมก็ต้องตาม
เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะตำรวจภูธรภาคแปดและตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชเจรจากับพ่อของนายอุดมรัตนมณีหรือฉายาเอวังโหลผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดภูเก็ตนะครับในคดียาเสพติดและฟอกเงิน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลกำโหลนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อที่จะขอเข้าตรวจค้นภายในบ้าน หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะถูกตัดไป หลังเหตุการณ์สงบเจ้าหน้าที่พบร่างของนายอุดมเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านมีปืน เอ็ม สิบหก และปืนพกสั้นอย่างละหนึ่งกระบอกรวมถึงเครื่องกระสุนอีกจำนวนหนึ่ง ส่วนตำรวจถูกยิงบาดเจ็บสามนายในจำนวนนี้มีอาสาสมัครตำรวจหนึ่งนายถูกฟันด้วยของมีคมด้วย พลตำรวจตรีนันทเดชย้อยนวลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเปิดเผยว่านายอุดมพร้อมกับภรรยามีหมายจับศาลจังหวัดภูเก็ตในคดีค้ายาเสพติดและคดีฟอกเงิน ระหว่างตำรวจเข้าจับกุมในบ้านนายอุดมกระโดดหลบหนีลงจากบ้านแล้วก็ใช้ปืนยิงต่อสู้จึงถูกวิสามัญฆาตกรรม ส่วนภรรยาถูกจับได้นะครับเช่นเดียวกับพ่อของนายอุดมที่ก่อเหตุใช้มีดทำร้ายอาสาสมัครตำรวจขณะเข้าจับกุมครับ